ก็ผมก็ ทำงานศิลปะนะครับควบคู่ไปกับ การสอนศิลปะด้วยที่คณะจิตรกรรมภาควิชาจิตรกรรมการสอนศิลปะเนี่ยเอาเข้าจริงๆมันก็สนับสนุนในการทำงานศิลปะของผมด้วยเพราะผมก็ไม่เหงานะฮะในการ ทำงานศิลปะเพราะจะมีเพื่อนๆน้องๆเนี่ยได้พูดคุยได้แลกเปลี่ยนนะฮะแล้วก็ได้เกื้อกูลกันแลกเปลี่ยนความคิดต่างๆครับก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมในการทำงานศิลปะของผมมากนะฮะสำหรับงานสอน ต้องขอเท้าความสักนิดนะครับว่ามันคงเริ่มต้นจากประเด็นปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยแหละที่เรากำลังประสบพบเจอกันนะมันค่อยๆทวีความรุนแรงขึ้น แต่ในแง่ของการทำงานจิตรกรรมนะครับมันก็อาจจะไม่ได้มีส่วนช่วยโดยตรง แต่ผมก็เป็นโจทย์นะฮะสร้างเป็นโจทย์เพื่อที่อยากจะผลักดันนะให้การทำงานจิตรกรรมของผมเนี่ยมันน่าจะ มีแง่มุมบางอย่างนะฮะที่ เชื่อมโยงถึงประเด็นดังกล่าวนะครับ ผมเลยต้องทบทวนขั้นตอนในการทำงานศิลปะของผมหรืองานจิตรกรรมของผมเนี่ยผมเลยพยายามออกแบบขั้นตอนในการทำงาน ในการลดการสร้างผลกระทบให้ได้มากที่สุดนะในภายในสตูดิโอการทำงานของผมมันจึงทำให้ผมเนี่ยต้องออกแบบการทำงานที่จะต้องวางแผนนะครับตั้งแต่ตอนเริ่มต้นนะครับจนไปถึงจุดจบเนี่ยให้ทุกอย่างเนี่ยมันไม่มีขยะทางงานสร้างสรรค์ทิ้งอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ผมอยู่นะครับทุกอย่างมันจะถูกบรรจุอยู่ในผลงานตั้งแต่การสื่อความคิดความหมายอารมณ์ความรู้สึกต่างๆนะครับรวมไปถึงเศษซากของสิ่งที่ผมไม่ต้องการหรือเป็นขยะทางศิลปะเนี่ยให้มันฝังอยู่ร่วมกันภายในผิวงานของผมนะครับในแง่มุมเนี่ยมันอาจจะตอบโจทย์แนวทางการแก้ไขปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมตรงที่ว่า เราทุกคนต้องปรับตัววิถีชีวิตไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการทำงานของผมพอผมทำซ้ำไปเรื่อยๆมันเริ่มเป็นนิสัย กระบวนการทางจิตรกรรมผมมันเลยดัดนิสัยผมแล้วมันค่อยๆปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของผมให้ต้องระมัดระวังทุกสิ่งทุกอย่างจากการทำงานของผมไม่ให้สร้างผลกระทบกับสิ่งรอบตัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการทำงานทั้งหมดมันจึงตอบโจทย์นะฮะในประเด็นดังกล่าว ทีนี้พอมาถึงนิทรรศการครั้งนี้ครับร่องรอยของผู้มาเยือนเนี่ย มันก็เกิดจากการที่ผมได้ไปอ่านบทความหนึ่งนะครับของนักวิชาการนะฮะนักประวัติศาสตร์ที่มีอิทธิพล กับสังคมอย่างมากนะครับ เขาพูดประเด็นเรื่องสิ่งแวดล้อม ในหลายๆประเด็นก็ค่อนข้างเห็นสอดคล้องกับที่ผมเชื่อมาตลอดแต่มันจะมีอยู่ประเด็นหนึ่ง ที่เขาบอกว่าพวกกลุ่มนักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแบบสุดโต่งเนี่ยเป็นกลุ่มที่เป็นภาพสะท้อนนะครับว่า มนุษย์เนี่ย ไม่เคยเปลี่ยนแปลงทัศนคติเลยก็คือว่าเราสร้างปัญหาแล้วเราก็จะพยายามแก้ปัญหาด้วยตนเองด้วยน้ำมือของตนเองมันสะท้อนอะไรมันสะท้อนว่ามนุษย์พยายามจะควบคุมทุกอย่างอยู่เหมือนเดิม นะครับ ไม่แตกต่างจากที่มนุษย์เคยเข้าใจว่าตัวเองคือจุดศูนย์กลางของจักรวาลนะครับมันจึงทำให้เราผิดพลาดมาโดยตลอด แนวคิดนี้มันทำให้ผมเกิดการทะเลาะอยู่ในหัว ว่าแล้วเราจะทำยังไง เราควรปล่อยให้มันเกิดขึ้นใช่ไหมปัญหาที่มันมีอยู่เนี่ย หรือสิ่งที่เราทำมามันผิดเหรอ จนผมค่อยๆคิดไปเรื่อยๆนะครับ จนตกตะกอนที่ว่าแง่มุมมันก็มีแง่มุมดีๆแนวคิดตรงนั้นตรงที่ว่าอย่างน้อยๆมันทำให้เรายอมรับของการกระทำที่เราเคยทำผิดพลาดมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย บทความนั้นมันทำให้ผมสนใจเรื่องความขัดแย้งบางอย่าง มันจึงนำมาสู่นิทรรศการนี้ครับตามชื่อนิทรรศการเลยที่ว่าร่องรอยของผู้มาเยือนเนี่ย มันเป็นการนำเสนอภาวะของความขัดแย้งต่อสถานการณ์และความคิดของเรา ที่มีต่อประเด็นเรื่องสิ่งแวดล้อมความผิดพลาดของเราและการที่เราพยายามจะแก้ไขอะไรบางอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยผลงานในชุดนี้นะครับผมก็เลือกใช้ลักษณะของภาพแบบง่ายๆเลยก็คือคล้ายๆกับภาพที่เวลาเราไปตามสถานที่ต่างๆแล้วเราก็ทำการเช็คอินตามสถานที่นั้นๆแล้วเราก็ทำการบันทึกไว้ภาพที่เราประทับใจเรามี action ที่เราชอบใจนะฮะเก็บเป็นภาพถ่ายไว้ ผมก็ใช้ภาษาง่ายๆเนี่ยครับมานำเสนอเพื่อให้เห็นถึงการที่เราไปเยือนตามที่ต่างๆคล้ายๆกับว่าเรามามาไปไป มันเป็นเหมือนบทสรุปของการที่เราเกิดมาแล้วเราก็จากไปแต่เราค่อยๆสร้างผลกระทบบางอย่างสะสมไว้บนโลกใบนี้นะครับ ในขณะเดียวกันอีกสิ่งหนึ่งในผลงานที่เห็นได้ชัดก็คือเรื่องของแสง แสงก็มี2นัยยะครับนัยยะแรกเนี่ยมันก็พูดถึงเรื่องเชิงบวกนะครับก็คือแสงที่ ส่องนำทางให้กับเราแสงที่ทำให้ สรรพสิ่งเจริญงอกงามพืชพันธุ์ต่างๆที่เรากินนะมันก็เกิดจากแสง แต่ในขณะเดียวกันแสงที่มันโอเวอร์ครับมันทำร้ายเรามันทำให้เราบั่นทอนพลังงานของเรา แว่นกันแดดมันก็เป็นเหมือนสัญลักษณ์ที่มันป้องกันตัวเราจากสิ่งที่มันโอเวอร์เกินนะครับงั้นแสงก็เป็นการนำเสนอภาวะที่ขัดแย้งกันอยู่ในตัวนะครับที่เราได้ประสบพบเจอกับสภาพแวดล้อม รวมไปถึงเทคนิควิธีการทางจิตรกรรมนะครับผมพยายามวาดด้วยลักษณะที่มันดูผ่อนคลายสบาย แต่ถ้าลองสังเกตถึงฟอร์มที่มันปรากฏขึ้นมานะครับ การจัดท่ามือไม้อะไรต่างๆเนี่ยมันจะสะท้อนความขัดแย้งหรือความไม่สบายความอึดอัดอะไรบางอย่างแฝงไว้อยู่ในนั้นนะครับนี่ก็คือหลักโครงสร้างคร่าวๆของผลงาน ตามที่เกริ่นไว้ตอนแรกนะครับว่าผมอยากจะปรับเปลี่ยนขั้นตอนการทำงานหรือกระบวนการทำงานทางจิตรกรรมของผมนะครับเพื่อสะท้อนถึงการที่ผมพยายามเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยร่องรอยของสีที่มันปรากฏเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการสำแดงอารมณ์ความรู้สึก แบบงานแอบสแตรกที่เราคุ้นชินแต่มันเป็นผลลัพธ์จากการที่ผมพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมตัวเองในการวางแผนไม่ให้เกิดขยะของงานสร้างสรรค์นะครับให้ทุกอย่างเนี่ยจากการทำงานศิลปะของผมเนี่ยมันถูกทิ้งอยู่บนผิวผ้าใบ นะฮะแต่ในขณะเดียวกันเราก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าผิวสีต่างๆมันก็คือองค์ประกอบหนึ่งของภาพที่จะกระตุ้นให้เข้าถึงสุนทรียภาพบางอย่างนั่นหมายความว่าร่องรอยต่างๆในงานของผมมันจึงเป็นการนำเสนอทั้งโจทย์ที่ผมพยายามเปลี่ยนพฤติกรรมตนเองลดการสร้างมลภาวะในรอบๆสตูดิโอของผมแล้วก็เป็นการนำเสนอความงามของเนื้อสีที่ปรากฏให้เห็นบนผิวผ้าใบครับ ผลงานชิ้นนี้ชื่อว่าฝันกลางวันที่สวนหน้าบ้านนะครับมันเป็น ชิ้นแรกๆนะครับในการทำผลงานนิทรรศการครั้งนี้อย่างที่ผมบอกตอนแรกว่าผมต้องการนำเสนอถึงความขัดแย้งนะครับ จะเห็นได้ว่าบรรยากาศโดยรอบเนี่ยมันเป็นลักษณะของธรรมชาติที่ดูน่ารื่นรมนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ท่าทางของ รูปคนเนี่ยหรือตัวผมเนี่ยที่นอนอยู่เนี่ยมันมีความขัดแย้งมันมีลักษณะเกร็งมันมีลักษณะที่ดูฝืนธรรมชาตินะครับแล้วมันก็ นอนอาบแดดอยู่ซึ่งเราก็รับรู้ได้ว่าถึงความร้อนอะไรบางอย่าง ที่มันผสมผสานอยู่ใน ความรื่นรมตรงนี้นะครับและในขณะเดียวกันไอการเขียนภาพธรรมชาตินะครับมันมักจะชวนให้พวกเราคนดูเนี่ยรู้สึกถึงความสดชื่นความผ่อนคลายจากต้นไม้ใบหญ้าแต่เบื้องหลังของการสร้างต้นไม้ใบหญ้าเนี่ยมันเต็มไปด้วยการทำลายบางอย่างอย่างเช่นสีน้ำมันนี่เหม็นนะครับทำลายระบบทางเดินหายใจของคนสร้างงาน หรือแม้แต่หลังจากที่เราวาดรูปเสร็จเราก็จะต้องมีบางอย่างที่เป็นขยะ ทางงานศิลปะของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยเบื้องหลังมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างขัดแย้งกับเจตนาที่ดีในการสร้างให้ภาพธรรมชาติเนี่ยมันดูน่ารื่นรมนะครับผมจึงทิ้งทุกอย่างไว้บน ร่องรอยสีที่มันเป็นเหมือนงานนามธรรมตรงนี้นะครับแล้วก็ทำให้ภาพชิ้นนี้ก็เป็นอีกชิ้นหนึ่งที่นำเสนอความขัดแย้งอย่างชัดเจนอีกชิ้นหนึ่งครับ ผลงานชิ้นนี้ก็เป็นการนำเสนออย่างที่ผมเกริ่นไว้ก่อนหน้านะครับที่ว่าผมใช้ภาพง่ายๆที่เวลาเราไปตามสถานที่ต่างๆแล้วเราเกิดความประทับใจหรือเราอยากจะบันทึกเก็บไว้นะครับใช้ภาพเช็คอินนะครับนั้นเนี่ย ภาษาง่ายๆของการที่เราไปเยือนในที่ต่างๆเนี่ยมันก็สะท้อนถึงการที่เรามีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับสถานที่นั้นๆนะครับเช่นเดียวกับภาพนี้ผมก็ไปเที่ยวหัวหินกับแฟนนะครับก็อยากจะถ่ายภาพเก็บไว้แล้วก็เพื่อมาทำงานครั้งนี้แต่ระหว่างที่ถ่ายนะเราก็ทราบกันดีว่า ยามบ่ายนะครับกลางแจ้ง แสงแดดนี่ทำให้เรารู้สึกทรมานนะครับในขณะเดียวกันก็มีลมมีอะไรต่างๆที่เรารู้สึกว่าเราต้องต่อสู้ ภาวะที่มันดู สบายจากมุมมองหรือความเข้าใจถึงทะเลท้องทะเลนะครับ กับ ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เราพบเจอเนี่ยมันก็เกิดภาวะความขัดแย้งอยู่ในตัวนะครับซึ่งมันก็สอดคล้องกับแนวคิดหลักในผลงานชุดนี้ส่วนกระบวนการในการสร้างงานก็เช่นเดิมกับทุกชิ้นที่ผมก็จะรวบรวมเศษซากของ กระบวนการทำงานของผมเนี่ยทิ้งลงไปบนผิวงานของผมเพื่อให้งานมันยังคงสามารถนำเสนอประเด็นที่ผมตั้งใจไว้ครับ ครับเช่นเดียวกับชิ้นอื่นๆนะครับที่ผมอยากใช้ท่วงท่าของพฤติกรรมของพวกเราตามสถานที่ต่างๆที่เราถ่ายภาพเพื่อบันทึกเก็บไว้นะครับผลงานชิ้นนี้ก็เป็นบุคคล2คนนะฮะที่ยืนอยู่คู่กันนะครับเช่นเคยครับ รายละเอียดของผลงานเนี่ยผมก็นำเสนอภาพของธรรมชาติที่มันดูผ่อนคลายลื่นลมสวยงามนะครับแต่ท่วงท่าของบุคคล2คนในภาพนี้มันก็อาจจะแฝงเร้นถึงการที่ขัดแย้งกับสภาพแวดล้อม ที่นำเสนอนะครับอย่างเช่นมือที่เกร็งมือที่จับดึงนะครับหรือท่วงท่าที่อาจจะดูฝืนธรรมชาติเล็กน้อยนะครับทั้งหมดเนี่ยมันพยายามจะเป็นการนำเสนอถึงความขัดแย้งตามแนวคิดของผมนะครับสีร่องรอยที่มันปรากฏเนี่ยในทุกๆชิ้นเนี่ยเฉดโทนสีมันก็จะเปลี่ยนไปตามภาพรวมของการเขียนภาพทั้งหมดของผมนะครับดังนั้นรายละเอียดต่างๆแต่ละชิ้นมันจึงแตกต่างกันนะครับ ประมาณนี้ครับ การทำงานของผมอย่างที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับมันอาจจะไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาโดยตรงเพราะผมเนี่ยเป็นเพียงแค่หน่วยเล็กๆนะครับมันไม่สามารถแก้ปัญหาในสเกลใหญ่ได้อยู่แล้วนะครับแต่ผมคิดว่าการที่ผมพยายามทำเนี่ยเป็นเหมือนกับตัวอย่างของการทดลองที่ผมพยายาม ปรับวิถีชีวิต ที่ให้มันเชื่อมโยงกับกระบวนการทำงานจิตรกรรมหรือศิลปะของผม แล้วก็ให้มันสอดคล้องกับ ภาวะปรากฏการณ์ที่เราจะต้องปรับตัวให้มันเข้ากับ ปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมผมคิดว่าการทดลองครั้งนี้อย่างน้อยๆมันก็เป็นตัวอย่างนะครับที่ว่าเราสามารถปรับจูนหน้าที่การงานของเราเนี่ยให้มันสอดคล้องกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับถึงแม้มันจะเป็นหน่วยเล็กๆนะครับแต่ผมคิดว่าถ้าทุกคนหาวิธีเล็กๆน้อยๆนะครับในการใช้ชีวิตหรือในการทำงานเนี่ยมันก็น่าจะรวมกันเป็นอนุภาคใหญ่ขึ้นมาได้นะครับเพราะนั้นเนี่ยก็เลยอยากจะเชิญชวนนะครับให้มาลองคบคิดนะครับถึงประเด็นดังกล่าวแล้วก็ลองหาแนวทางตามที่ตัวเองรู้สึกพอใจที่จะทำครับขอบคุณครับ